สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวงานกาชาดกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เราพา BM นะครับเป็นลูกชายของนายอินดี้ครับผมเราพามาขี่ไดโนเสาร์กันนะครับสำหรับไดโนเสาร์ในงานกาชาดนี้ มีเยอะแยะนะครับผมเกือบ50เลือดตัวครับผมพาลูกพาหลานมาเล่นกันได้ครับผมราคาการนั่งไดโนเสาร์นะครับผมเริ่มต้นที่10 นาที60 บาทครับผม15 นาที100ครับผม
How long can you hold
นี่ตอนนี้เรามาถึงไดโนเสาร์กันแล้วนะครับผมคนมาขี่เยอะแยะเลยวันนี้ ไดโนเสาร์มีหลายตัวนะครับผมมีทั้งไดโนเสาร์ที่เคลื่อนไหวได้แล้วก็เคลื่อนไหวไม่ได้ครับผมบอกเลยครับถูกใจลูกหลานของคุณแน่นอนครับผมนี่ตอนนี้ BM ขึ้นไปขี่ไดโนเสาร์กับพ่อแล้วนะครับบอกเลย BM ตื่นเต้นมากเลยครับ ต่างยิ้มต่างหัวนะครับผม นี่ครับเราขี่กันมาเรื่อยๆเลยครับผม บอกเลยครับไดโนเสาร์ที่นี้สนุกมากเลยครับผม สำหรับงานกาชาดนี้ยังไม่หมดนะครับผมยังอีก2 วันพาลูกพาหลานมาขี่ไดโนเสาร์กันได้ครับผม เดี๋ยวนายอินดี้จะให้ดูบรรยากาศนะครับผมนี่การขี่ไดโนเสาร์ครับผม
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me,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  yeah. Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place
Within our company, within our company, within our company.
So come closer to me.
Come a little closer.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I want. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me.
So come a little closer.